พร้อมกันไปนี่มันมีทุกอย่างเลยนะคะพ่อ
พร้อมกันไป
มันไม่ใช่แค่ว่าพร้อมกันไปในการขับเคลื่อนแต่มันหมายถึงการปรับหมายถึง
ขณะจิตของเทพขณะจิตของพรหม
ใช่ ค่ะ
ขณะจิตของเทวดาแต่ละชั้นแต่ละภูมิมันเป็นขณะจิตอยู่แล้วขณะจิตขณะธรรมขณะสภาวะ แล้วเวลาที่ฟังปั๊บมันทำให้นอกเหนือสภาวะนอกเหนือขณะจิตนั้นๆของแต่ละภพภูมิก็ภูมินอกเหนือภูมิไง ภพนอกเหนือภพฟังแล้วมันก็อย่างนี้ไง สิ่งที่ล้างภพล้างภูมิ สิ่งที่มันไม่เกี่ยวแม้กระทั่งตัวไม่เกี่ยวไม่ใช่ไม่ใช่แค่ไม่เกี่ยวกับอะไร ไม่ใช่แค่ไม่เกี่ยวกับอะไรสิ่งที่มันไม่เกี่ยวแม้กระทั่งตัวไม่เกี่ยว มันก็นอกเหนือ สิ่งนั้นไป ไม่ใช่แค่ไม่เกี่ยว อะไร สิ่งที่ไม่เกี่ยวแม้กระทั่งตัวไม่เกี่ยว ก็เหมือนกันอย่าง แต่ขอให้ท่านพูด
ค่ะ ก็เป็น อานุภาพจากองค์ท่านมันไม่ว่าประโยคไหนมันก็
ประโยคไหนมันก็ตามนั้น
เซาะไปหมดทุกชั้นทุกภูมิ
เมื่อวานก็มาฟังท่านแล้วไม่เหมือนกับฟังอยู่ในซีดีเลยฟังกับท่านต่อหน้ามันชัด
ค่ะ
ก็ท่านก็ชัดให้เฉพาะเธอ ปฏิบัติอยู่ในป่ามากี่ปีหลายปีอย่างนี้ ออกมาได้รับการแนะนำแล้วก็เลยฟังท่านมาพักหนึ่ง แต่มาเจอปั๊บไม่เหมือนกับฟังใน ไลน์พวกนั้น มันคมชัดแล้วก็มีพลังขึ้นเดี๋ยวนั้นเลยแต่ละประโยค เองเอ้ย บรรลุกันเป็นว่าเล่น ไม่ว่านักบวชไม่ใช่นักบวชไม่ว่าโยมหรือนักบวชเป็นว่าเล่นเลย
ก็ถ้าตามองเห็นนะคะถ้ามองเนี่ยก็เนี่ยมากันนะกี่ร้อยคนเนี่ยพลึบเดียวเนี่ย
เพิ่มเดียว
มันจะไปได้ไงไอ้จอกแจกจอแจอะไรก็มีแต่ว่าพลึบเดียวหายกันไปหมด มันเป็นอะไรที่มองเห็นได้ชัดเจนว่าใครจะทำได้อย่างนี้บ้าง <laughs> ใครจะเป็นอย่างนี้บ้างก็คงยากมันยากค่ะพ่อ ขับเคลื่อนไปด้วยกันเนื้อหาเดียวกันแต่ต่างลักษณะต่างวาระจิตของแต่ละดวง
คือขอให้ท่านมา แล้วก็ไปด้วยกันกับท่าน ทุกอย่างไม่ใช่ปัญหา
ใช่
ขอให้ท่านมาเป็นสิ่งนำพาให้ ทุกหมู่เหล่าชั้นภูมิและทุกอย่างในสังสารวัฏไม่ใช่ปัญหา
สังสารวัฏได้เห็นแบบอย่าง
ไม่ใช่ปัญหา ทุกอย่างไม่ใช่ปัญหา แต่ขอให้มีท่านอยู่ด้วยนะ <laughs> ทุกอย่างไม่ใช่ปัญหา และทุกอย่างไม่ใช่ตอกซอกซอย และทุกอย่างไม่ใช่แม้กระทั่งทางสายเอกทางสายโทก็ไม่ใช่ แต่นั้นเมื่อ มีท่านอยู่ด้วยทุกอย่างไม่ใช่ปัญหา ไม่ใช่ระบบตอกซอกซอย หรือว่าแยกนั้นแยกนี้ แล้วก็ไม่ใช่ ระบบทางสายเอกทางสายโทสายตีสาย จัดไปจัตวาอะไร ใช่ ท่านคือสิ่งที่นอกเหนือตัวนอกเหนือ สิ่งที่มันไม่เนื่องด้วยทั้งเนื่องด้วยทั้งไม่เนื่องด้วย ดังนั้นระบบตอกซอกซอย มาใช้กับท่านไม่ได้ แต่ท่านมีหน้าที่ล้างให้ลบให้ ใครหลงอยู่ในซอยไหนตอกไหน ทิฏฐิของตัวเองแง่มุมของตัวเองวิถีของตัวเองวิธีของตัวเอง คตินิยมของตัวเองท่านล้างให้หมด แต่นั้นทุกอย่างที่สังสารวัฏคิดว่าเป็นปัญหากันอยู่ซ้ำซาก แต่สำหรับท่านไม่ใช่ปัญหา และถ้ามีท่านอยู่ด้วยทุกคนก็ ต้องรู้ว่าทุกอย่างหมดปัญหา ไม่ใช่ปัญหา
ท่านมากระตุ้นสังสารวัฏนะคะ ที่มันห่างหาย ความเป็นปณิธานที่ล่องลอยอยู่มันชัดเจนขึ้นมา
ตอนนี้มันล่องลอย
ค่ะ
มันล่องลอยเลื่อนลอย
ล่องลอยเลื่อนลอยอยู่
ไปใครไปมันอย่างเงี้ยมันก็มันเลยดิไปใครไปมันก็มันเลยทุกกิริยามันเลยทุกคติมันเลย สรรพสัตว์ทั้งหลาย คุณไม่ต้องไปลงโทษลงทัณฑ์เขาหรอกไม่งั้นกรรมมันก็จะไปกลับเข้าหาคุณด้วย
กรรม
คุณจะกลายเป็นคนที่สร้างกรรมใหม่ขึ้นมา
อืมกรรมซ้ำกัน
ฉะนั้นเมื่อวานก็พูดไว้เยอะ
เยอะ
อย่างนี้นะก็บอกไปตามนี้
ค่ะ
ส่วนตังเขาก็ได้รับบารมีแบบเต็มๆอยู่แล้ว
ได้เต็มเต็ม
จากท่าน
ค่ะ เขาบอกว่าเสียดายวันนี้ไม่ไปกับฉันได้เขาไม่รู้ก่อน
ไม่เป็นไร
อืมเขาบอกว่าถ้ารอบหน้าหลวงพ่อมาโปรดไปนำเขาไปตาม แม่พึ่งเลยบอกว่าโอเคถ้ารอบหน้าหลวงพ่อไปต่างประเทศเดี๋ยวเชียงให้นะ <laughs>
<laughs> อธิบายก็ฟัง ดีๆอธิบายก็ฟังดีๆนะ
Ngày ngày không không ăn được mà mấy
เกี่ยวกับ เรื่อง
Ăn không?
ที่เขาทำงานที่ศาลนั้นมันก็เกี่ยวกรรมผู้คนที่ไปซ้ำเติมกรรมผู้คน กรรมมันก็ตีกลับมาอั้นอยู่ในตัวเองแล้วมันก็ไม่ออกหรอกไม่ได้ไปไหนมาไหนมันไปเจอท่านปั๊บอนุภาพก็มันก็ไล่กรรมออกนี่นั่นโน่น นี่กรรม แต่เมื่อวานก็บอกไปแล้วว่าวิธีการลงโทษที่ไม่เกิดโทษ ในงานแนะนำการทำงานหมดแต่เรื่องนี้มันต้องอยู่ที่รัฐบาล นะ
อืมใช่ ต้องมีระบบถุง ทำได้
มีคนที่โดนจับไปเหรอ
ใช่
ยังมีลูกอยู่เลย
ไม่รู้ แผด แผดอะ
แต่ด้วยบารมี
แผดด้วย ยังไม่ถึง2 ขวบ
เมื่อวานก็บอกไปแล้ว
อืม
รู้ไหมว่าการลงโทษที่มันเกิดโทษเนี่ย คนผิดคนหนึ่งเนี่ยพอจับเข้าไปขังคุก
อืม
มันไม่ได้เดือดร้อนอยู่แค่คนเดียว มันเดือดร้อนมาถึงครอบครัว
ครอบครัวอยู่ในประเทศแล้วก็เดือดร้อนทั้งประเทศ <laughs>
<laughs> ดังนั้นเราต้องมีวิธีการลงโทษที่มันไม่เกิดโทษ ก็ให้ไปทำคุณถ่ายโทษแทน ในรูปแบบต่างๆซึ่งมันมีเยอะแยะไปหมด ในประเทศชาติบ้านเมืองเนี่ยมันมีเยอะไปหมด นั่นแหละมันจึงจะเข้าสู่ยุคที่สว่างไสว นี่พอไปลงโทษแล้วมันเกิดทุกข์กันไปกันมาแบบนี้แบบนั้นก็ลงโทษแบบไม่เกิดคุณแต่ลงโทษแบบเกิดโทษซ้อนโทษ
อืม อืม
อย่างนี้ กระแสความทุกข์ความเศร้าหมองก็ครอบงำประเทศ
ไม่ถูก ครอบงำประเทศ
มันครอบงำประเทศมันลิงก์ถึงกันหมด
เหมือนลายตัวหมึกอะ
อืม
เขาถ้าเขาใส่ที่หมึก
อืม
ในน้ำอะทุกคนอยู่ด้วยกันก็
อืม
รับหมด <chuckles>
อืม เราเป็นมานะ เมื่อวานก็พูดไปแล้วแชร์ไปเลยนะเมื่อวานแชร์ได้เลย
แค่นั้น
คุณต้องมีวิธีการลงโทษแบบไม่เกิดโทษ นั่นเรียกว่าไปทำคุณถ่ายโทษ นั่นแหละคือสิ่งที่สำหรับผู้ที่เจริญแล้วยุคเรื่องสังคมของผู้ที่เจริญแล้ว สังคมของนักปกครองที่เจริญแล้วนะ ถ้าสังคมของผู้ที่ยังไม่เจริญเนี่ยก็ซ้ำเติมเข้าไป เติมเข้าไปซ้ำเติมเข้าไป อย่างนรกนี่ ก็ไปพาสัตว์นรกขอเข้ามาเข้า สำนึกบาปบุญคุณโทษแล้วก็พาขออโหสิไปแล้วเจ้าที่นรก เจ้าที่นรกไปลงโทษสัตว์นรกมันก็ยังมันยังไม่ใช่เจ้าที่ที่เจริญแล้วเอางี้ดีกว่าไหม
เท่ากัน
มันก็คือคู่กรรมกันไง
คู่กัน
ระหว่างไอ้ตำรวจกับผู้ร้ายอ่ะคือคู่กรรมกันอย่างนี้ มันไม่ใช่มันต้องมีวิธีการลงโทษที่มันไม่เกิดโทษ
สิ่งเหล่านั้นทำ
คุณก็ไปทำคุณถ่ายโทษ
สิ่งเหล่านั้นทำเกิดกู้ริกรรมเกินอ่ะ ที่ครอบครัวของเขาเป็นคู่ริกรรมกับ คนนี้ด้วย
ต้อง ตรัสรู้ความเป็นจริง มีแต่ผู้มีบารมีมาเกิดกับเขาด้วย
ใช่
เหมือนคุณเอา เพชรไปฝังตมนึกออกไหม เหมือนคุณเอาเพชรไปฝังดินอย่างเงี้ย นี่แต่เขาจะเอาขึ้นจากดินไปฝังดิน รู้เท่าไม่ถึงการ แยกแยะไม่เป็น
เดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องคุยกับตั้มอ่ะ แผนของเขาเป็นองค์ที่ สูงสุดเรื่องของ ศาลอ่ะ
มันไม่
เดี๋ยวต้องบอก จริงทุกคนก็กลัวกลัวกรรมอยู่แล้ว ถ้าเผย
แล้ว
คนต้อง
ไปทำอะไรกับโพธิสัตว์นี่ก็กรรมนะ
อืมหนักเลย
เขาเป็นผู้ให้เขาเป็นผู้เสียสละ เขาทำงานช่วยเหลือประเทศชาติบ้านเมืองแบบโดยตรง โดยตรงแบบเอง
เอง
ใช่ไม่ต้องได้รับการแต่งตั้ง
ไม่ต้อง ต้อง
ฉะนั้นมันก็เหมือนกับเป็นสิ่งที่ แบ่งเบาภาระของรัฐบาลอยู่แล้ว
ช่วงที่น้ำท่วมอ่ะคน บ้านหายหมดนะเขาสร้างบ้านให้
อืม อืม
อ่าสร้าง
ก็ต้องไปเช็คดูพฤติกรรมของเขาว่าที่ผ่านมากับประเทศชาติเป็นยังไง
บ้าน ปัจจุบันคนในเวียดนามอ่ะเขาส่งข้อมูลใน รัฐบาลต้องมีข้อยกเว้นให้คนนี้
อืม
คนเวียดนามอ่ะ
<laughs>
ใช่ ต้องคิดถึงเรื่องเขาเคยสงเคราะห์อะไรไม่ใช่
อืม
10 ปีแล้ว20 ปีในโกกในกะลาแบบนี้
ก็กลัวแข็งอ่ะกลัวแข็ง อาจจะเป็นเศษกรรมของเขา
ค่ะ
เคยไปกักขังหน่วงเหนี่ยวผู้มีที่วาสนาบารมี ก็มี ก็ต้องได้รับ การประทานอภัยโทษสิ